มีแต่ป่าช้าเก่านะทุกคน คือทหารเขาสู้รบกันเนี่ย สู้รบกันแล้วก็เขาก็ แบบแต่ละคนก็ไม่ได้เอาศพกลับอะไรเงี้ยไม่
Mister Frank
เฮ้ยเสียงอะไรวะพี่
เสียงอะไร Mister Frank เสียงอะไรพี่
เสียงมันดังทางนู้นอะ
ทำไม
นู่นนู่นนู่น เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ เจอเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะเหมือนเหมือนพม่าเลย
พม่าวะ
เฮ้ยแล้วเขามาทำอะไร
เข้ามาใครเนี่ย Mister Frank
ไม่รู้พี่ผมก็เจอพร้อมพี่นี่แหละ
เอ้าแล้วที่นี่ Mister Frank เอาไงเนี่ย
เฮ้ย
นี่เลยชุกคอ เฮ้ย
เฮ้ย
มีแต่แฟงได้ยินเสียงมาตาคอ
มันเนี่ย ได้ยิน เหมือนมันกรีดร้องว่ะ
เฮ้ยมองมาด้วย Mister Frank ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะเดินมาหาเราอะ ชี้หน้าเรานะชี้หน้า
ชี้หน้าด้วย Mister Frank เอาไงเนี่ย
เอาอย่างนี้พวกพี่ไม่ต้องตกใจ
พี่ไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคน เสียสละเดินเข้าไปใกล้มันแล้วก็ลองคุยนะ
โอเค
พวกพี่อยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นคนหรือว่ามีพรรคพวกที่มาจะทำร้ายผมเนี่ยพวกพี่เนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยผมด้วยนะ โอเคนะ ก็สวัสดีด้วยนะครับก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับทุกคน คืนนี้เนี่ย ผมไม่ได้จะไปล่าผีหรือว่าอะไรนะครับทุกคน คืนนี้เนี่ย ผมเนี่ย จะมาดูที่กำดักกระรอกนะทุกคน เพราะว่า พี่เชนคนหลังข่าวเนี่ยเขาได้ดักนะครับ คือเขาดักไว้เยอะมากประมาณสามสิบกว่าหลังนะเป็นกรงดักกระรอกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันช่วงสามทุ่มแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยทุกคนครับผมจะแนะนำนะพี่เชนนะครับเพราะว่าเป็นพี่ชายผมอีกท่านหนึ่งนะที่เขาเนี่ยกำลังทำ YouTube ใหม่ๆเลยนะทุกคนนี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่เชนมาเร็ว นี่นะทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ชื่ออะไร
ชื่อเชนคนลางข่าวนะครับ
ก็ทุกคนครับยังไงเนี่ยทุกคนครับฝากไปติดตามพี่เชนคนหลังข่าวด้วยนะครับคือช่อง YouTube เนี่ยชื่อคนหลังข่าว Channel นะทุกคนครับคืนนี้เนี่ยผมไม่ได้มากับพี่เชนสองคนนะพี่เชนดักกำดักไว้เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะทุกคนคือผมไม่ได้มากันสองคนนะเพราะว่ามันในป่าลึกนะผมก็กลัวอันตรายนะ ผมก็เลยมีน้องด้ามาอีกคนนะทุกคนมาน้องด้ามา
นะครับ
นี่นะทุกคนเรา
ครับก็สวัสดีครับพี่ด้าพาลุยนะครับ
ยังไงก็ทุกคนครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องด้าพาลุยด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนนะในการทำ YouTube นะทุกคนคืนนี้เนี่ยที่ไม่อยากมาสองคนเนี่ยต้องมาสามคนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นในป่าลึกจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าไม่เป็นเสียกันถ้าไม่เป็นเสียเวลาเนี่ยทุกคน เราไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกมากไปกว่านี้นะครับพร้อมไหมคืนนี้
พร้อมครับ
พี่เชนด้วยพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วทุกคนไปกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เนี่ยจะให้พี่เชนของเราเนี่ย นำพาไปดูที่ดักกระรอกนะครับทุกคน แต่มันต้องเข้าไปในป่าลึกอีกนะครับ จริงๆเนี่ยพวกเรามาดักกันตั้งแต่บ่ายเลยนะแต่ว่ามัน มัน มันไกลมากทุกคน
นี่นะครับ
จริงๆก็อยากจะมาดูเช้านะแต่ว่า
มาไกลอยู่
ครัวมันหายนะครับมันเป็นเส้นทางที่
เพราะ ทางมันลำบาก
คนเนี่ยไปทาง พม่าเนี่ยเขาสัญจรไปสัญจรมานะครับ
เพราะทางมันลำบากมากนะครับ มันอยู่ถึงนู่นครับในป่าลึกเหมือนกันนะครับที่ดักกระรอกนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดินทางนานเหมือนกันนะครับนานพอสมควรนะครับ
ได้ให้เบาๆเลย
นี่ก็ได้ขึ้นทางของที่กำดักที่ผมดักไว้นะครับ ต้องเดินขึ้นไปบนเขานะครับ ไปเลยไปทางนี้นะครับ
พี่เราดักไว้ตรงนี้อันหนึ่งหายดู
ไหน
เนี่ย
ใช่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 
หาย
เอา
เฮ้ย
นี่นะครับผมดักไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ
ทุกคนนับดักไว้ตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ข้างหน้านี่อันหนึ่งนะครับ
ข้างหน้าข้างหน้าตรง
หายหมดเลย
ตรงไผ่นั่นอีกอันหนึ่งนะครับ
แฟรงค์บอกว่าเขาดักไว้ตรงนี้
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าดิพี่
ข้างหน้าอีกทีหนึงครับ
แล้ว เขาบอกว่า
ทุกคนดูดิผมบอกแล้วว่ามันเป็นเส้นทางที่เขาผ่านไปผ่านมาบ่อยนะครับ
นี่นะ
แล้วก็ไอ้ตรงต้น ไผ่ต้นข้างหน้าเราเนี่ยพี่
อ้าว Mister Frank Mister Frank ตรงนี้ก็หายไปอันนึงเนี่ยตรงเนี้ย ปกติเราจะเดาตรงนี้
เฮ้ย
อืม
หายแล้ว
ไม่มีแล้ว
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร เสียงอะไร Mister Frank
เสียงอะไรพี่
นี่ครับ ผมดักพวกผมสองอันหายไปแล้วนะครับ
หายหมดเลย
จะเอาไง Mister Frank
ขับดักพี่แฟรงค์กับพี่เชนหายนะทุกคนแล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้
ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเลยนะครับ การดักที่เรามาดักกระรอกเนี่ยยี่สิบอันเนี่ย ของพี่เชนเนี่ยที่ผมมาด้วยตอนบ่ายเนี่ยคือหายหมดเกลี้ยงเลยทุกคน แสดงว่ามันต้องมีคนมาลักหรือว่ามีคนมาเจอนะครับเพราะว่าผมบอกว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นคนสัญจรเข้าป่าออกป่าเนี่ยบ่อยมากๆแล้วก็อย่างเนี่ย มันอยู่ใกล้พวกดงไผ่ดงอะไรเงี้ยมันเป็นเหล็กไงทุกคนมันเป็นสิ่งที่เขามองเห็นง่ายมากนะครับ ไม่รู้ว่าใครที่ขโมยไปก็ก็แล้วแต่นะทุกคน เราก็ไม่อยากจะอะไรเขานะถ้าเข้าไปก็เขาก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะครับแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ถือกฎอะไรนะแต่ว่าพวกเราก็ทำมาหากินนะทุกคนแล้วก็
ใช่ครับ
เด็กบ้านๆทำมาหากินหาดัก หนูหาดักก็ลอกเป็นช่วงฤดูกาลนะเพราะช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงที่ผลไม้ป่าเนี่ยออกแล้วก็มันจะมาวิ่งใกล้ๆต้นผลไม้ใกล้ๆพวกดงไผ่แบบเนี้ยมันเป็นทางเดินของมันนะ ปรากฏว่าหายหมดเกลี้ยงเลยครับทุกคนเสียใจมากแล้วก็ดึกมากเลยด้วยตอนเนี้ย ดึกพอสมควรแล้วผมว่าถ้าไม่เจอเนี่ยคือยี่สิบกว่าอันเนี่ย ผมไม่อยากถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่เจอคืนสักอันเลยมันเสียอารมณ์นะทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เราคงต้องกลับบ้านอย่างเดียวนะพี่นะ
ใช่ครับ
นะน้องดานนะ
ครับ
เราต้องกลับบ้านทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะทุกคนไป
เรามาดูกำดักกำดักให้หมดเลยนะครับ
ตอนนี้ได้เวลาที่เดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนเฟียวมากเลย
ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางกลับบ้าน
ครับ ค่อนข้างเวลามากนะครับ
ก็ลอกก็ไม่ได้แถมว่าโกงเนี่ยหายทุกใบเลยนะครับ
ครับ พอมันสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่อยากโทษใครช่างมันเถอะทุกคน
และตอนนี้ก็ฟิลมากเลยทุกคน
ใครเอาไปคนนั้นก็
ก็ต้องหลังค่อยมาดัก
ผม
น่าจะบาป
ใหม่นะครับ
มากเลยนะทุกคน
แสดงว่ามัน
เราอย่าไปเสียดายนะ
ถ้าคือ คิดอีกวิธีหนึ่งเนี่ยถือพวกเราเนี่ยทำบาปไม่ขึ้นนะทุกคน ตั้งใจจะมาดักก็ลอกนะ หายหมดเกลี้ยงแสดงว่าพวกเราเนี่ย ไม่น่าจะทำบาปขึ้นนะครับ
แต่ไม่รู้นะอะไรยังไงแต่พวกพี่เราสองคนนี่คือ ขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ย จะต้องขับเออจะต้องกลับไปเอารถที่ข้ามห้วยฝั่งนู้นนะทุกคน บรรยากาศก็เปลี่ยวอยู่นะทุกคนถ้าไม่ได้มากันสามคนนะ ผมว่าน่าจะเปลี่ยวแล้วก็ น่าจะสุดเพราะว่าแถวเนี้ยคนตายเยอะมากเลยนะครับ ผมบอกเลย แต่ก่อนเนี่ยป้าป้าลุงลุงนะนานๆเนี่ยเขาบอกว่า บริเวณแถวเนี้ย มันมีแต่ป่าช้าเก่านะทุกคน คือทหารเขาสู้รบกันเนี่ย
รู้สึกว่าเราเดินทาง
สู้รบกันแล้วก็เขาก็ แบบแต่ละคนก็ไม่ได้เอาศพกลับอะไรเงี้ยไม่
Mister Frank
เฮ้ยเสียงอะไรวะพี่
เสียงอะไร Mister Frank
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรพี่
เสียงมันดังทางนู้นอะ
เสียงอะไรพี่
ทำไม
นู่นนู่นนู่น
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ เจอเปล่า
อะไรพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะเหมือนเหมือนพม่าเลย
Mister Frank พม่าวะ
เฮ้ยแล้วเขามาทำอะไร
คำใครเนี่ย Mister Frank
ไม่รู้พี่ผมก็เจอพร้อมพี่นี่แหละ
เอ้าอะไรที่นี่
ใครพี่ทุกคน
Mister Frank เอาไงเนี่ย
เฮ้ย
เจอไหมครับ ใครนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ
มาได้หรอ มาได้แหละ เหมือนผมจะพูดกันเลี่ยงแล้วเขาฟังไม่ค่อยออกนะ
ใครไม่รู้นะครับทุกคน
นี่ครับ
นี่
นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย Mister Frank ใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
จะไปเข้าใกล้นะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนี่ เพราะกำดักของเราก็อยู่ติดชายแดนด้วยอ่ะ
ใช่กำดักเราอยู่ใกล้ชายแดน
จะไปเข้าใกล้เรา
มาได้ล่ะ ใครอะ
ไม่หันไม่ตอบอะไรเลย
มันเดินไปไหนวะ
ไปไหนแล้ว Mister frank อยู่ไหม
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
อุ้ย
อยู่อยู่
ตาผาลุย
ยังอยู่
อยู่ใช่ไหม ใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองยืนดู พฤติกรรมของมันก่อนไหม
โอเคโอเคโอเค
ว่ามันเนี่ยจะไปทางไหน
โอเค
ตอนนี้มันมีหมาเห่าด้วยนะทุกคน
อืม เดินมาอยู่ๆเจอ หญิงสาว
พอดีจะเดินกลับ
ยิงปริศนาใครไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
จะเดินกลับพอดีเจอเลย
นะ
แล้วมันมาทำอะไรค่ำๆคืนๆสี่ทุ่มแบบนี้วะพี่
ไม่รู้ดิพี่ก็เพิ่งมาดักกำดัก ตอนบ่ายนี้พี่
ตอนพวกเรามาตอนบ่ายนี้พวกเราไม่เจอนะ
ไม่เจอเลย
แล้วมันนุ่งผ้าถุงด้วย
ใช่ไงสาวพม่าก็ไม่น่าใช่ เป็นใครกันแน่เนี่ยหญิงปริศนาใครเนี่ย
ผมจะซูมให้ดูนะทุกคน
พี่พี่ลองพี่ลองถามเป็นภาษากะเหรี่ยงดิ
อืม
นี่เลยชุกคอ เฮ้ย
เฮ้ย
มีแต่แฟนได้ยินเพลงมาตาคอ
มันเนี่ย ได้ยิน เหมือนมันกรีดร้องว่ะ
เฮ้ยมองมาด้วยมีแต่แฟนดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะเดินมาหาเราอะ ชี้หน้าเรานะ
ชี้หน้าด้วยมีแต่แฟน
ชีน่า
เอาไงเนี่ย
เอาอย่างนี้พวกพี่ไม่ต้องตกใจ
พี่ไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคน เสียสละเดินเข้าไปใกล้มันแล้วก็ลองคุยนะ
โอเค
พวกพี่อยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นคนหรือว่ามีพรรคพวกที่มาจะทำร้ายผมเนี่ยพวกพี่เนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยผมด้วยนะ
ได้ได้
โอเคนะ
โอเค
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมจะเข้าไปถามใกล้ๆเลยนะ
ตอนนี้ Mister frank ก็จะเข้าไปนะ ก็จะเหลือผมกับพี่เชนไว้ข้างหลังนะ ก็จะไปดูลาดราวก่อนนะทุกคน
มาได้หรอ ใครอะ ทุกคนครับเหมือนว่าเขาจะไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับ มาได้หรอ มาทำอะไรที่เนี่ย แถวนี้มันก็ไม่มีบ้านนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นป่านะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยมันเดินเข้าไปในป่าพี่
เดินเข้าไปในป่าแล้ว ทำไงเนี่ย Mister frank ทำไงครับ
เฮ้ยมันเดินไปในป่าพี่เดินมาเดินมาตามมาตามมาพี่ตามมา ตามมาตามมาเร็ว มันเดินมาช่องนี้ เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับ Mister frank
พี่เหมือนผมได้ยินเสียงเดินทางนู้นว่ะ เนี่ยมันเดินมาช่องนี้พี่ ดงหนามเนี่ยนะมันจะเข้าไปทำอะไรวะ
ใช่ดิ เข้าไปนะครับ เอ้า ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ แต่ผมเห็นเดินเข้ามาช่องนี้จริง
แล้วมันจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ยแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
นั่นแหละ
พี่แฟงบอกเข้าไปรูนี้
แล้วมันจะมุดไปยังไงถ้าเป็นคนอะ
ใช่ Mister frank ดูดิ
ดงหนามทั้งนั้นทุกคนดูดิเนี่ย
ลกลกขนาดนี้
หายไปในช่องนี้นะทุกคน
ถ้าเป็นคนธรรมดาเข้าไปไม่ได้นะครับ
อืมคนธรรมดาเข้าไม่ได้
หนาวทั้งนั้นเลย
มีแต่น้ำนะครับ นี่นะครับ
หนามล้วนๆ
เข้ามาช่องนี้ก็หายไปเลยนะครับ
จะว่าชาวบ้านดึกๆดื่นๆอย่างนี้คงไม่มาหรอก
ใช่ครับ Mister frank
ถ้าเป็นชาวบ้านที่นี้คงไม่มาแล้วทุกคน เพราะว่าตรงนี้ก็หนาวเยอะ
จะเอาไงต่อครับ
แสดงว่าถ้า
มิสเตอร์แฟรงค์
อย่างนี้เราคงต้องกลับไปอย่างเดียวมั้งพี่
ใช่
ดู เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะทุกคน
อะไร
อะไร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 
อะไร อะไร
อะไร
หุย
ไหนไหนเฮ้ย
มันไปโผล่นู้นนี่วะ
เอ้า หาย
เฮ้ยทุกคน
โผล่ไปนู่นแล้วเนี่ยนะ ดูดู
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเดินเข้าไปทางนี้อยู่
ใช่ใช่
ใช่
เลยครับทุกคน
ใช่ครับ
เฮ้ย สรุปอะไรกันแน่วะเนี่ย
ผมซูมให้ดูนะทุกคน
คนหรือผีครับนี่
เจอผมตกใจเลยนะทุกคน โอ้
อยู่ ใกล้ๆกันนะครับ
มามาใกล้ๆกันกลัวไม่กลัวนะทุกคน กลัวจะเป็น อย่างอื่นมากกว่านะครับ ในป่าในเขาเนี่ยพวกเสือสมิงเนี่ยมันแปลงกายมาเป็นผู้หญิงก็ได้แปลงกายมาเป็นผู้ชายก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราไม่รู้นะทุกคนครับ
อาจจะเป็นเสือนี่ก็ได้นะทุกคน
เราลองเราลองเงียบๆแล้วก็ลองดูพฤติกรรมมันดิ
ใช่ครับ
นี่ครับทุกคน
ทุกคน หญิงปริศนานะครับ
นี่นะครับ
กลางป่าเขานะ
สั่นมาครับทุกคน
มันมีเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
<coughs> เฮ้ย
มันเดินไปแล้วมิสเตอร์แฟรงค์
มันจะไปไหนวะ
ไปไหนอะ เดินไปไหนนะทุกคน
เฮ้ย
ดูดูว่าจะเดินไปไหนครับ
เฮ้ยพี่เหมือนว่ามันจะไปทางที่เราเพิ่งออกมาจากป่าเมื่อกี้นี่
ใช่กำดักของเราไงที่หายไปอ่ะ
ใช่
กำดักเราที่หายไป
อืม
ใช่
เหมือนจะเดิน
เฮ้ยอย่าบอกนะมันมากินหนูเราอะ
กับดักของเรา
กระรอกของเราดิ
ที่เราดัก
มันคือตัวอะไรเนี่ยมากินกระรอก
อ๋อ เหมือนอาจจะมากินกระรอกที่หายไปแล้วก็กับดักที่หายไปจุดนี้
นู่นนู่นนู่นมันเดินเข้าปากทางแล้ว
เอ้า
เดินหายเข้ามาที่จุดนี้ทุกคน
แล้วก็แปลกมากอยู่ดีๆกล้องผมเนี่ยอยู่ดีๆมันตัดไปเองอะ นะ ลองวิ่งเข้ามาดูดิ มาเร็วมาเร็ว
วิ่งนะ
เมื่อกี้มันมาตรงนี้
มาใช่ใช่ใช่
ระวังครับ
นี่ไงปากทางที่เราไปเมื่อกี้
ใช่ไง
เอาไงดีอะ
เนี่ยทุกคน
อย่าเสี่ยงเข้าไปเลยของมัน
ปากทางที่ไป
เพราะ
ไม่เสี่ยงนะ
กำดักของเรายี่สิบกว่าอันหายหมด
อย่าบอกนะ มันเป็น ไอเนี้ยแล้วก็มันมา เฮ้ยเสียงในป่า
เฮ้ย เสียง จะแฟงเอาไงครับ
ผมว่าไม่ต้องตามเข้าไปแล้วพี่อันตรายวะ
ใช่
ใช่
ขนาดกรงเรายังหายทุกอันเลย
ผมได้ยินเสียงบอกนะทุกคนเมื่อกี้
เอาแล้วทุกคนนะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
ผม พี่เชนแล้วก็น้องดาเนี่ย ขอกลับบ้านดีกว่าทุกคนนะตอนนี้จะห้าทุ่มแล้ว
ขนลุกหมดแล้วครับ
ขนลุกแล้วก็ไกลมากด้วย
ใช่ครับ
เอายังไงดีกลับนะ
ครับผมก็ต้องกลับครับ
ทุกคนครับถ้ายังไงก็ผมว่า น่าจะมีเพียงเท่านี้นะวันนี้ ไม่ตั้งใจที่จะมา ล่าผีหรือว่าอะไรนะครับจะมาดูกำดักกระรอกนะทุกคนแต่บังเอิญเจอผู้หญิงปริศนา กลางป่าลึกแบบนี้ผมว่าน่ากลัวอยู่นะครับ
บอกเลยทุกคนอันตรายมากทุกคนอาจจะเป็นเสือสมิงก็ได้นะทุกคน
ใช่เสือสมิงเนี่ยมันแปลงกายมาเป็นมนุษย์เนี่ยมาเป็นคนก็ได้ มาเป็นผู้ชายก็ได้นะ
มันก็ไม่กล้าเสี่ยงเลย
ใช่ครับ
เอายังไงดีน้องดาพี่เชน
เราต้องกลับครับ
ถ้าพี่ชินกับพี่แฟรงค์กลับผมก็ต้องกลับเลยทุกคน
เพราะเราก็ไม่กล้าเสี่ยงแล้วนะครับ
มันอันตรายนะ
ผมว่า
อันตรายมากครับ
ผมว่านักงานเนี่ยกลับกันดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราอยู่อันตรายนะ
ใช่ครับ ครับผม
ทุกคนครับเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ารอบหน้าเนี่ยผมจะลองเอากรงเนี่ยมาดัก หรือว่าเอาเนื้อสดๆเนี่ยมาซ่อนไว้แถวบริเวณกรงเราอีกดีกว่า
ครับผม ใช่
อยากจะรู้ว่ามันเนี่ยเป็นใคร
จะพิสูจน์จริงๆใช่ไง
ถ้ายังไงเอาหนังกระติกมายิงใส่แม่งเลยดีกว่านะน้องดานะ
ใช่
ใช่พี่
มันต้องมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง
ใช่
เรามาพิสูจน์กันดีกว่าถ้าอย่างนี้
อย่างงั้น
ทุกคนครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะถ้าทุกคนชอบพวกเราสามคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามพวกเราทุกๆคนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคนวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาล่าผีจริงๆแต่บังเอิญมาเจอผู้หญิงแบบเนี้ย ผมคิดได้หลายแบบนะ ไม่คนสติไม่ดีแต่คนสติไม่ดีเนี่ยไม่น่าจะมาอยู่ในป่า สองเนี่ยอาจจะเป็นเสือสมิงแปลงกายมาก็ได้
ครับผม
เพราะว่ากรงเราเนี่ยหายไปทุกวันนะ อ่ะน่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าเดี๋ยวเจอผมแน่
ครับ
ไปทุกคนบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ